กลับมาดูข่าวกีฬากันต่อนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้บ้านเราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาหลายรายการค่ะ รวมไปถึงเทนนิสด้วยนะคะ ในส่วนของเทนนิสชาย ปรัชญาอิสโรค่ะ อันนี้เป็นนักเทนนิสของทีมชาติไทยเรานะคะ ควงกับหนุ่มจีน คว้ารองแชมป์ในประเภทชายคู่เทนนิส เอ ที พี ในศึกบางกอกโอเพ่น สาม ค่ะ ที่เห็นนี่เป็นการแข่งขันเทนนิส เอ ที พี Challenger Tour สัปดาห์ที่ สาม รายการบางกอกโอเพ่น สาม ระดับ Challenger เจ็ดสิบห้า จัดกันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีในประเภทชายคู่เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะ เจ้านัทปรัชญาอิสโรหนุ่มไทยวัย ยี่สิบเก้า ปี มือคู่อันดับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ของโลก ผนึกกำลังกับหวังอ้าวหรันนักหวดจีนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี คู่มืออันดับ สองร้อยสิบห้า ของโลกนะคะ ชิงดำเจอกับเรโฮ คู่มือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของโลกจากไต้หวัน และนิวโอเบอไรเนอร์ คู่มืออันดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ของโลกจากออสเตรีย แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ นัทปรัชญากับนักหวดจีนนะคะ ต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งไม่ไหวค่ะ เราแพ้ไป สอง เซตรวด สกอร์ สามต่อหก สี่ต่อหก ส่งผลให้เรโฮและนิวโอเบรเนอร์ได้รองแชมป์นะคะ รับเงินรางวัลร่วมกัน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ รวมทั้งได้คะแนนอันดับโลกอีก เจ็ดสิบห้า แต้ม ส่วนรองแชมป์ปรัชญากับหวังอ้าวหราน รับเงินรางวัลร่วมกัน สองพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ ห้าสิบ คะแนนสะสมแรงกิ้งโลกค่ะ ทางด้านการแข่งขันในประเภทชายเดี่ยวเป็นรอบรองชนะเลิศค่ะ วิทโคปริวาจากสาธารณรัฐเช็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มืออันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ของโลกนะคะ รายการนี้ถูกจัดให้เป็นมือหนึ่งของรายการ ผ่านเข้ารอบชิงได้ตามคาด หลังจากหยุดฟอร์มร้อนแรงของเมอร์ฟี่แคสโซเน่ หนุ่มชาวอเมริกันวัย ยี่สิบสอง ปี มือ สามร้อยหก ของโลกที่ฝ่าด่านมาจากรอบคัดเลือกนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเป็นนักหวดเช็คชนะไปด้วยสกอร์ หกต่อสอง ทั้งสองเซตค่ะ และแมตช์ตัดเชือกในประเภทชายเดี่ยวอีกคู่หนึ่ง แบรนดอนโฮล ชาวอเมริกันวัย ยี่สิบหก ปี มือ สองร้อยสิบ ของโลก ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบหก นาที เอาชนะเคเมนตาบูจากฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปี มืออันดับ สามร้อยหกสิบ ของโลก ด้วยสกอร์ สอง เซตรวด หกต่อสอง หกต่อสี่ ส่งผลให้คู่ชิงชนะเลิศค่ะ แบรนดอนโฮล นะคะ จะไปชิงเจอกับวิทโคปริวาเต็งหนึ่งของรายการรอบชิงจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม แข่งขันเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา